ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
อดีตผบตรฟันคุก หก เดือน และแจ้งความนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เผยศาลฎีกานัดประชุมแล้ว ผู้พิพากษาออกหมายขังทักษิณผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือไม่จากที่มีการรายงานค่ะถึงการตรวจสอบของกรรมการปปช.และแพทยสภาในคดีชั้น สิบสี่ กำลังงวดเข้ามาทุกทีท่ามกลางค่ะการจับตาว่าจะเกี่ยวข้องกับนายทักษิณหรือไม่ ซึ่งอดีตนายตำรวจใหญ่ค่ะได้มีการออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ประชุมศาลฎีกาล่าสุดด้วย โดยเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายสารสพึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มีการกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีสอบสวนการพักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจว่าปปช.ได้มีการไต่สวนและรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องพยานบุคคลและเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมากรรมการปปช.ได้มีการเชิญพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยมาให้ข้อเท็จจริงเพราะเป็นพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าการให้ถ้อยคำของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีน้ำหนักมากน้อยเพียงใด นายสาโรจน์กล่าวว่าข้อเท็จจริงที่ให้มาต้องนำไปประกอบกับหลักฐานอื่นๆว่าสอดคล้องต้องกันหรือไม่ และถ้าหากท่านมีการไปชี้จุดยืนยันที่สถานที่จะทำให้มีน้ำหนักมากขึ้น แต่ก็ต้องดูพยานหลักฐานต่างๆประกอบกัน ทั้งนี้เมื่อถามว่าจะเรียกบุคคลที่พาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปพบกับนายทักษิณมาให้ข้อมูลด้วยหรือไม่ นายสาโรจน์กล่าวว่าหากเป็นพยานที่ยึดโยงกับพยานปากอื่นๆ และหากการไต่สวนเห็นว่ามีความจำเป็นก็ต้องเรียกมาให้ข้อมูล เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าสิ่งที่พยานให้ข้อมูลถูกต้องหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นอำนาจของคณะไต่สวน อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าวมีการถามว่าจะต้องมีการเชิญนายทักษิณมาให้ถ้อยคำด้วยหรือไม่ นายสาโรจน์กล่าวว่าไม่จำเป็นเสมอไป เพราะหากมีพยานหลักฐานอื่นที่ชัดเจน หรือต่อให้ไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย ก็ไม่มีเหตุไปเชิญ แต่ขึ้นอยู่กับคณะไต่สวน นอกจากนี้เมื่อถามว่าได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลตำรวจในการขอเอกสารหรือเวชระเบียนบ้างหรือไม่ นายสาโรจน์กล่าวว่าเราเคยขอไปในชั้นตรวจสอบแต่ยังไม่ได้มา ซึ่งในชั้นไต่สวนได้มีการขอไปอีกครั้ง แต่ได้มาแล้วหรือไม่นั้นตนเองไม่ทราบ เมื่อมีการถามย้ำว่าจะต้องถึงจุดไหนที่จะสามารถบังคับให้ส่งข้อมูลมา เนื่องจากมีระยะเวลามานานแล้ว นายสาโรจน์กล่าวว่าในชั้นไต่สวนก็ใช้อำนาจทางกฎหมายแล้วแต่หากไม่ส่งหรือดำเนินการก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปพร้อมกับบอกว่าต้องขอข้อมูลจากแพทยสภาหรือไม่เนื่องจากก่อนหน้านี้โรงพยาบาลตำรวจเคยมีการส่งข้อมูลไปให้แพทยสภาก่อนแล้วอะไรที่เป็นพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ในการพิจารณาของปปช.ก็สามารถดำเนินการทางกฎหมายได้ทั้งหมดไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมขณะที่ในวันเดียวกันนั้นค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้มีการให้สัมภาษณ์ในรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ถึงคดีดังกล่าวซึ่งก็มีบางช่วงค่ะที่สำคัญระบุว่าจุดจบของการออกมาต่อสู้ในครั้งนี้น่าจะจบลงที่การหลบหนีปัจจุบันปปช.และแพทยสภากำลังทำงานกันอยู่ซึ่งแพทยสภาขอเวชระเบียนไปได้บ้างไม่ได้บ้างทั้งที่ระเบียบบอกว่าต้องให้แต่แพทย์ก็ไม่ยอมให้ซึ่งปปช.ต้องกล้าตัดสินใจเพราะมีกฎหมายอยู่แล้วว่าใครไม่ให้มีความผิดโทษจำคุกหกเดือนสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีกับแพทย์ใหญ่ที่ไม่ให้เวชระเบียนได้เลยหากแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจไม่ให้ก็ต้องส่งเรื่องไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สั่งการหรือว่าไล่ขึ้นไปเช่นนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งหากไม่ดำเนินการก็จะมีความผิดด้วยแต่ที่ไม่ทำกันเพราะกลัวจะต้องไปดำเนินคดีกับบุคคลต่างๆที่กล่าวมานี่คือการใช้กฎหมายที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์หากเป็นตนป่านนี้ดำเนินการไปหมดแล้วหรือแม้แต่กรณีของศาลผู้พิพากษาที่ออกหมายขังนายทักษิณสามารถไต่สวนได้ว่าการส่งนายทักษิณออกนอกเรือนจำไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจได้มีการยื่นขอต่อศาลเพื่อการทุเลาการบังคับโทษตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาปวิอาญามาตราสองสี่หกหรือไม่หากไม่ยื่นศาลสามารถสั่งจำคุกผู้เกี่ยวข้องหกเดือนฐานละเมิดอำนาจศาลได้เลยซึ่งจะเหมือนกับคดีถุงขนมสองล้านบาทของนายพิชิตชื่นบานและนายทักษิณเองก็ต้องกลับไปจำคุกหนึ่งปีด้วยแต่ก็ไม่ทำกันตนก็ถามผู้พิพากษาที่ออกหมายขังนายทักษิณว่าแบบนี้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ส่วนกรณีที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปร้องศาลฎีกาให้ตรวจสอบนั้นทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวระบุเห็นว่าศาลฎีกานัดประชุมไปแล้วแต่ยังตกลงใจไม่ได้กฎหมายมาตราเดียวผู้พิพากษาก็รู้หมดชำนาญกว่าตนด้วยซ้ำถามว่าทำไมตัดสินใจไม่ได้ต้องเลื่อนกันอีกแต่ขณะเดียวกันนายทักษิณก็ไม่ใช่ตาสีตาสารู้กฎหมายและขั้นตอนดีปปช.มีเวลาสองปีขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีก็ใช้เวลาระหว่างนี้ไปช่วยพรรคการเมืองหาเสียงเตรียมรับการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือสมมุติว่าปปช.เสร็จก็ยังมีชั้นอัยการอีกคุณทักษิณก็มีเรื่องชั้นสิบสี่เป็นหลักแต่เรื่องอื่นๆคนอื่นเขาทำหมดแล้วยกตัวอย่างพอออกจากโรงพยาบาลก็มาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณเศรษฐาให้พ้นหน้าที่เขาก็ไปเรียกพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาเลยมันก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่ควรจะต้องรีบสอบ นี่กี่เดือนแล้วรีบสอบแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญจะได้วินิจฉัยแม้แต่เรื่องที่ดินออพายศาลฎีกาตัดสินใจไปก็รีบสอบรีบส่งนี่ก็อืดอาด
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ